ช่วงเวลานี้ Yaisom กับป้วนเปี้ยนแถวสวนถั่ว ข้าวโพดฟักทองนี่แหละค่ะพี่น้อง เมื่อวานช่วงบ่ายกับฝนตกค่ะ ฝนตก แดดแบบนี้แหละ แดดเปรี้ยงๆ บ่ายมาตกแห้งค่ะพี่น้องเมื่อวาน วันนี้ก็เข้ามาจัดเครือถั่วก่อนค่ะ จัดเครือเขาพันในตะข่ายเนาะ เพื่อที่เครือเขาสีแทงซอนไซขึ้นไป ช่องว่างก็ยังเยอะค่ะ ถั่วต้นน้อยคือปลูกใหม่ค่ะพี่น้อง งอกแล้วบางทีก็มานอนทับ หักตายไปบางต้นบางหลุมก็ไม่งอกแบบนี้ ต้องปลูกใหม่ทดแทน บางต้นก็เป็นโรคแต่ยังบ่ได้ดึงทิ้งอยู่ค่ะ <laughs> ยังไม่ได้ถอนทิ้ง ก็เลยเป็นห่างๆแล้วก็กำลังจะเริ่มแตกแขนงค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่งใส่ระบบน้ำเมื่อวาน เมื่อวานช่วงเช้าๆเนาะ แดดเปรี้ยงๆกันเลย ถั่วก็กำลังติดดอกแบบนี้ ก็เลยชวนเพิ่นดึงสายน้ำหยด ดึงไว้ก่อนบ่ได้ค่ะพี่น้อง มาหลาย ทั้งกัดทั้งดึง โอ้ย สารพัด จักสิว่าจังใดก็เลย แบบนี้แหละ ต้องเลาะจัดเครือถั่วทุกวันค่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาทอดยอดยาวไวมากค่ะ อันไหนเครือยาวก็ได้ดอกหลายเนาะพี่น้อง ที่เป็นพุ่มน้อยๆนี่ก็หลายเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่ออกเยอะ แล้วก็มาเนาะช่วงงอกใหม่ๆ โอ้ย ก็เลยเป็นบางๆ บางต้นงามเนี่ยก็แตกแขนงออกไปค่ะ อากาศบ้าน เดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวฝนตก ช่วงแดดช่วงนึงก็ประมาณนู้นเป็นสองอาทิตย์เลยค่ะพี่น้อง ดินแห้งเลย ถั่วนี่ก็ไม่ได้กินน้ำแหละ <laughs> อันนี้เพิ่งเดินสายน้ำหยด เช้ามานี้ก็แดดอีกคือเก่าค่ะ สลับซับเปลี่ยนกันหมุนเวียนกันไปเนาะ แดดออกฝนตก อีกบ่กี่เดือนก็สิเข้าหน้าหนาวเนาะ ปลายตุลา เดี๋ยวนี้ก็สิงหากันยาตุลากับบ่กี่เดือนเนาะพี่น้อง ถั่วนี่ก็เริ่มติดดอกเลย อีกบ่โดนก็สิได้เริ่มเก็บฟักแล้วค่ะพี่น้อง ถั่วฝักยาวพันลำนางพอง แต่ความรู้สึกว่าต้นเขาสิบางเนาะ เพราะว่าสิเพิ่งเริ่มแตกแขนง กะบ่ค่อยงามปานใดเนาะพี่น้อง มันกะปลูกงามบ้างไม่งามบ้างนั่นแหละเนาะ ให้งามตลอดโอ้ย ก็จักสิว่าจั่งใด ส่วนลักนี่ก็ยังบ่ได้ฝังเบิด <laughs> ยังไม่ได้ตัดไม้ไผ่มาซ้อนเลยพี่น้องเอ้ย นี่หลุมยังว่างอยู่ ต้องเอาไม้ไผ่ ลักไม้ไผ่มาแซมอีกค่ะ ลักเพื่อความแน่นหนาถาวร เวลาลมมานี่ จังบ่ได้ล้มเนาะ ค้างเขาจังบ่ได้ล้มบ่ได้หยัง ฟักทอง Yaisom หลุดขาดเลยพี่น้องวานนี่ เมื่อวานลมฝน ลูกอ่อนๆ แต่ก็นึ่งแกงได้อยู่ค่ะ หาเป็นหยังเครือฟักทองทำไมถึงเหี่ยวแบบนี้ไปเบิ่งโอ้ย กองก็โยะอยู่แต่พื้นพุค่ะ ฟักทองขาด ใบหงิกงอก็หลายพี่น้อง โรคภัยเยอะ ฟักทองก็เหมือนกันใบคล้ายๆเป็นเพลี้ยไฟเนาะ เป็นเพลี้ยเพลี้ยไฟนั่นแหละ ถอนทิ้งก็เยอะ อากาศหน้าฝน นี่แบบนี้ ก็เลยงามบ้างไม่งามบ้าง Yaisom ก็เอาไอ้นั่นอยู่ ใส่ขู่หิ้ว เอามือสีดใส่อยู่ค่ะพี่น้อง น้ำส้มสายชู ซันไลต์เนาะ น้ำยาล้างจานนั่นแหละ แล้วก็น้ำมันพืช ผสมใส่กันแล้วก็ใส่ขู่เนาะ เอามือนี่แหละ ซิดๆๆใส่ก็ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ แถวเดียวเอง ปลูกมาเยอะ เอาเท่าที่แรงเราดูได้นะ ดูแลได้นะพี่น้อง ถ้าปลูกเยอะก็ดูแลบ่ไหว ขนาดนี้ก็ยังงามไม่ไม่ทุกต้นนะพี่น้อง ดูแลก็ได้แค่นี้แหละ งามบ้างไม่งามบ้าง รู้สึกว่าประมาณแค่หกสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณในช่วงนี้นะคะ เนาะก็รอลุ้นรอเก็บผลผลิตนำกันนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ